โดเรซันเสนอตอนเรียนทำขนมกับโดเรมี่จัง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องsunka sunshine ค่ะนายท่าน วันนี้นายท่านสนใจเรียนทำขนมอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ฉันอยากลองทำขนมปังเมลอนหรือว่าเมลอนปังที่โดเรมี่จังชอบทานนะจ๊ะ
ได้ค่ะ ถ้างั้นไว้เรียนวันหลังนะคะ
อ้าว แล้วทำไมไม่ทำวันนี้ล่ะ
อ๋อ ก็พอดีว่าทางเราไม่มีวัตถุดิบเพียงพอนะคะ
งั้นโดเรมี่จังมีเสนออะไรไหมจ๊ะ
แต่ถ้าในท่านสนใจเราพอมีอุปกรณ์ที่หาง่ายในชีวิตประจำวันแล้วก็ทำง่ายไม่ยากเลยนะคะ ในท่านสนใจไหม
ถ้าเป็นวัตถุดิบที่หาง่ายก็ไม่เลวนะ
สิ่งนั้นก็คือ Milk ball
Milk ball นมบอลน่ะเหรอ ก็น่าสนใจดีนะ
งั้นเราไปเรียนกันเลยค่ะ
ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนซันกะเองนะคะ วันนี้ซันกะแต่งคอสเพลย์เป็นโดเรมี่จากเรื่อง Doraemon ซึ่งหลายๆคนก็ต้องเคยดูและก็รู้จักกันอย่างแน่นอน แต่เวอร์ชันที่ซันกะแต่งมาเป็นในวันนี้เนี่ยก็คือเวอร์ชันน้อง maid นะคะ เห็นไหมน่ารักไหม นี่ดูนี่ มีกระเป๋าวิเศษด้วยนะเห็นไหมน้อยๆจริง วันนี้นะคะซันกะหรือว่าโดเรมี่จังเนี่ยก็จะพาทุกคนมาทำ Milk Tteok หรือว่านมนุ่มหนึบกันค่ะ ซึ่งบอกเลยนะว่าวัตถุดิบง่ายหาง่ายมาก แถมทำก็ทำง่ายด้วย แถมวัตถุดิบก็มีแค่2อย่าง นั่นก็คือ แป้งสาลีอเนกประสงค์กับแป้งข้าวเหนียว ทุกคนจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะ บ้านใครมีแป้งข้าวเหนียวก็ใช้แป้งข้าวเหนียว บ้านใครมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งจะใช้อันไหนก็ได้ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือนมนะคะ ทุกคนขาดไม่ได้เลย เพราะว่ามันเป็นพระเอกของตัวนี้โดยเฉพาะเลย รับรองว่าหนูๆหลายคนเนี่ยจะต้องอยากลองทานแน่นอน แล้วก็ทำง่ายไม่ต้องพึ่งของวิเศษอะไรเลย ถ้างั้นเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ
วิธีการทำให้เพื่อนๆนำแป้งข้าวเหนียวหรือว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์แป้งใดแป้งหนึ่งก็ได้นำมาผสมกับนมในปริมาณที่ซันกะได้บอกไปแล้วก็คนให้เข้ากันโดยแป้งที่ซันกะเลือกในวันนี้จะเป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ
แล้วก็คนให้เข้ากันจนกระทั่งไม่เหลือเม็ดแป้งเลยนะคะ วิธีสังเกตก็คือคนไปเรื่อยๆ ถ้าสมมติแบบเรายกขึ้นมาแล้วยังเห็นเม็ดแป้งเนี่ยก็แสดงว่ามันยังละลายไม่หมดเนาะ ก็ให้คนไปจนกว่าจะไม่มีเม็ดแป้งเลยค่ะ ซันกะขออนุญาตเปลี่ยนที่คนเป็นไม้ตัวนี้นะคะ เพราะว่าใช้อันนี้แล้วรู้สึกไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ หลังจากที่เราคนกันมาได้สักพักแล้วนะคะ
Okay.
ก็สังเกตว่าตัวแป้งกับตัวนมเนี่ยก็ผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็ให้ใส่น้ำตาลที่เตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ เพื่อเพิ่มความหวานของแป้งของเรานะ และจากนั้นก็ปรุงต่อด้วยเกลือนะคะ เกลือนี้ก็คือใช้แค่ครึ่งช้อนชาก็พอแล้วเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเค็มเกินไป
Huh?
หลังจากที่เราใส่ตัวน้ำตาลกับเกลือลงไปนะคะก็ให้เราคนอีกรอบจนกว่ามันจะเป็นตัวเนื้อเดียวกันจนกว่ามันจะละลายนะเพราะว่าถ้ามันไม่ละลายแล้วเราเอาไป ทำปั้นเป็นก้อนเนี่ยจะทำให้มันเหลือเป็นเม็ดๆเนาะซึ่ง เราเวลาเรากินมันจะรู้สึกแบบ มันไม่โอเคอ่ะมันไม่แมทกันนะมันจะต้องเป็นนุ่มๆยืดๆสิกินไปอยู่ดีๆมีเม็ดมันก็แบบ รู้สึกไม่โอเคเนาะพอคนเสร็จแล้วก็ให้ทุกคนเริ่มตั้งกระทะเลยนะคะไปที่อุณหภูมิที่อุ่นไม่ร้อนนะเพราะว่าถ้าร้อนเดี๋ยวมันจะไหม้ให้อุ่นก็พอแล้วแต่ถ้าใครจะใช้ไมโครเวฟก็แนะนำว่าให้เวฟในอุณหภูมิที่อุ่นเหมือนกันแล้วก็เอาเข้าไมโครเวฟประมาณ3นาทีแล้วก็เอาออกมาแล้วก็คนๆแล้วก็เอาเข้าอีกทำแบบนี้วนประมาณ3รอบนะคะ
Okay.
แล้วก็อย่าลืมห่อด้วยพลาสติกแรปก่อนที่จะเอาไปเข้าด้วยนะ ขอบอกเลยนะว่าห้ามหยุดคนเพราะว่าถ้าหยุดคนเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นก้อนอยู่ด้านล่างเนาะแล้วเราไม่ได้คนมันก็จะติดกระทะแล้วก็ไหม้ได้ หลังจากที่เราได้ทำเสร็จนะคะตัวเนื้อมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะนี่ เห็นไหมนุ่มๆวาวๆอย่างนี้เลยแต่ว่าตอนนี้มันยังร้อนอยู่เนาะเราก็จะพักให้มันหายร้อนก่อนสักแป๊บนึง ระหว่างรอเดี๋ยวซันกะจะลองทำแป้งเมื่อกี้เราทำเป็นแป้งข้าวเหนียวใช่ไหมเสร็จแล้วเดี๋ยวซันกะจะลองเอาแป้งสาลีมาทำดูแล้วก็มาเปรียบเทียบว่าแบบไหนมันออกมาดีกว่ากันเนาะ นี่ก็คือข้อแตกต่างของทั้งสองแป้งนะคะสังเกตได้ว่าตัวนี้ก็คือแป้งข้าวเหนียวจะยังเป็นแบบ เหลวๆยืดๆอยู่แต่ว่าอันนี้ก็คือแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็คือปั้นเป็นก้อนได้ง่ายกว่านะ โอ๊ยร่วง ต่อมาขั้นตอนการปั้น milk ball ของเรานะคะก็คือให้ทุกคนเตรียมนี่ของซันกะเป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะเอาไว้มาทามือเพื่อเวลาปั้นแป้งเนี่ยตรงแป้งที่มันเหนียวๆเนี่ยมันจะได้ไม่ติดมือเนาะแต่ว่า ถ้าใครใช้แป้งสาลีซันกะคิดว่าน่าไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้เพราะว่ามันปั้นง่ายอยู่แล้วมันเป็นก้อนของมันได้ง่ายๆเลยแต่ว่าถ้าเป็นแป้งข้าวเหนียวเนี่ย คิดว่ามันน่าจะติดมืออยู่เหมือนกันก็ แนะนำว่าให้ใช้ได้นะคะแต่ว่าถ้าใครไม่มีน้ำมันมะกอกก็ใช้เป็นน้ำมันพืชธรรมดาที่เอาไว้ทำกับข้าวก็ได้ค่ะ ซันกะก็ทาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มปั้นเป็นก้อนกัน หุยดูดิ ยืดมากอยากได้ขนาดประมาณไหนก็ปั้นตามใจชอบได้เลยนะคะ ดูดิ อุ้ย my god ชอบมาก เนื้อแบบนี้แหละที่ต้องการ กลิ่นนมคือหอมมากทุกคน โอ้โห ปั้นยากมากเหนียว หรือว่าเราอุ่นไม่พอ เราต้องอุ่นกว่านี้หรือเปล่ามันถึงจะเป็นก้อนมากกว่านี้ <laughs> แต่แบบเละมากเลย อร่อย จะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ติดมือเลย ติดก็ติดนิดเดียว ส่วนความยืดก็ยืดไม่ค่อยเท่าอันเมื่อกี้นะ แต่ว่าดีตรงที่มันไม่ติดมือเนี่ยแหละ ปั้นง่ายดี
A few minutes later.
ชาดา ปั้นเสร็จแล้วค่ะ นี่ตัวแป้งข้าวเหนียวนะคะ ก็ปั้นไม่ได้เนาะ เพราะมันค่อนข้างเหนียวแล้วก็ติดมือแล้วก็ไม่เป็นก้อนเนาะ แต่ว่าคิดว่าถ้าเรา คนๆและอุ่นให้มันนานกว่านี้ มันน่าจะเป็นก้อนมากกว่านี้ค่ะ ส่วนตัวนี้ อันนี้ก็คือแป้งสาลีนะคะ อุ้ย พัง <laughs> อุตส่าห์จัด นั่นแหละ อันเนี้ยแป้งสาลีก็เป็นก้อนปั้นง่ายมาก ไม่ต้องใช้น้ำมันหรือว่าไม่ต้องใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะที่เราใช้ แล้วนะคะสำหรับคลิปทำ Milk Tteok หรือว่านมนุ่มหนึบกันในวันนี้ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ซันกะด้วย แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย